สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dysmantle นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนแล้วก็นะตอนนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดในวันที่โลกโดนซอมบี้ยึดนะครับเราอยู่ใต้ดินนะครับทีนี้ทรัพยากรหรืออาหารเราหมดนะครับเราต้องขึ้นมาบนพื้นผิวนะครับเพื่อตามหาพวกทรัพยากรต่างๆนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในเวอร์ชัน Android กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ทีนี้มากันแล้วท่านผู้ชมครับก็จะขึ้นมาจากใต้ดินเหมือนเดิมเนาะแอนิเมชันการเคลื่อนไหวรู้สึกในเวอร์ชัน Android นะครับของผมมันจะค่อนข้างลื่นไหลกว่า iPad ที่ผมใช้นะเพราะว่า iPad น่าจะสเปคไม่ไหวแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเล่นไปเลยเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับในเวอร์ชัน Android นะที่เล่นอยู่นะครับโอเคเก็บของปุ๊บ มาที่แคมป์ไฟนะครับเราจะไปกันแบบรวดเร็วเลยใช่ไหมเพราะว่าเราเคยลองเล่นในเวอร์ชัน iOS มานิดหน่อยนะครับเอาเก็บของไปนะครับเราก็ฟาร์มทรัพยากรมาตรงนี้ ฟึบ โอเคใช้ตัว crowbar นะครับในการฟาร์มไปก่อนในช่วงแรกนั่นเองท่านผู้ชมจ๋าเราสามารถหมุนมุมกล้องได้นะครับหมุนแบบเนี้ยหมุนซ้ายขวาซูมเข้าซูมออกได้นะครับเวลาที่เราไม่เห็นพวกไอเทมต่างๆเนาะ โอเค ฟึบตีไปก่อน บางอันต้องรอการอัปเกรดเนาะเราถึงจะสามารถอ่าเขาเรียกอะไรถึงจะตีได้นะครับอ่ะรับ quest ก่อน ฟึบโอเค ตีครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ หาเหล็กหาไม้นะครับได้มาแล้วนะครับ ได้เหล็กครบแล้วนะครับเหลือแค่ตัวทรัพยากรไม้เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้เราอ่านแล้วเหลือไม้ตรงไหนอีกเลย เนี่ยเหลือตรงนี้อีกอันนึง เรียบร้อยครับ ได้เรียบร้อยแล้วให้เราวิ่งกลับมาที่ตัวแคมป์ไฟเลยนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้แบบทำเวลานะไม่ใช่ละกลับมาที่แคมป์ไฟนะครับตัวแคมป์ไฟมันก็จะเป็นจุดที่เราไว้พักนั่นเองเนาะเราเปิดแคมป์ไฟ ฟังก์ชันอัปเกรดมาใช่ไหมครับทีนี้เราก็อย่าลืมทำการอัปเกรดนะครับให้กดค้างไว้เนาะมันถึงจะอัปเกรดนะครับ ตอนแรกก็แบบอุ้ยกดทำไมมันไม่ยอมอัปเกรดสักทีนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้กดค้างนั่นเอง นี่ บรรยากาศดูดีนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการฟงการฟาร์มแบบนี้แล้วมันสามารถเล่นในมือถือได้แบบนี้นั่นเองนะผู้ชม เฮ้ย รับของครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่อ่าเราแบบเขาเรียกอะไรเราไป save นะครับ มันจะไอ้นี่นะมันจะรีในส่วนของตัวพวกซอมบี้ต่างๆกลับมาใหม่ท่านผู้ชมครับเวลาที่เราจะไปจุดชงจุด save อะไรแบบนี้เนาะ เออเพราะฉะนั้นก็จะทำอะไรจะไปพักอะไรแบบนี้ก็คิดดีๆนิดนึงนะครับระวังแผนดีๆนิดนึง โอเค อ่า ของเพียบเลย มองไม่เห็นก็ตีๆไปครับตีส่งๆไปนะครับเดี๋ยวมันก็ได้ของอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัว เนี่ยเอาให้หมดนะผู้ชม <laughs> ฟาร์มให้หมดอะตรงเนี้ยเออ เดี๋ยวประตูมันอยู่ไหน อ๋อ ประตูมันอยู่บ้านนู้น มีเรดิโอ เราปล่อยไปก่อน นี่อยู่ตรงนี้ โอเค เราสามารถกดค้นหาของได้ด้วยนะครับ ถ้ามันมีอ่ารูปมงรูปมือขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวไอเทมต่างๆเนาะ นี่ ใบไม้ได้เพียบเลยท่านผู้ชมครับ เวลาที่ของจะเต็มเอาไปเก็บที่อ่า inventory นะครับ มันอยู่ตรงนี้ เรากลับมาเลย เราก็อ่าลงมาตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่ง เออ เราก็วิ่งกลับไปที่แคมป์ไฟนะครับ มันจะมีตู้ตัวนี้นะครับนะกดปุ๊บนะครับ มันจะเอาของทั้งหมดไปเก็บไว้ให้นั่นเองท่านผู้ชมครับ อ่ะ เราก็ทำการฟาร์มอีกได้ไหมเนี่ย ได้นะ ถ้าอยากได้ทรัพยากรนะครับ ก็ฟาร์มไป เนี่ย ฟาร์มให้หมดเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆ ไอตัวทรัพยากรนะครับ เราก็ค่อยๆเก็บก็ได้เนาะ มันจะมี quest บอกอยู่ด้านซ้ายมือด้วยนะครับ อย่าฟาร์มเพลินอย่าลืมดู quest นะ โอเค เปิดออกมาแล้วนะครับ นี่จะเป็นโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ เราก็จัดการมาเลยนะครับ จริงๆเหมือน stealth ได้ไหมจำไม่ได้แล้วอะโอเค ระวังดีๆด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดีที่รถก่อนครับผม ได้ item มาละ เดี๋ยวจะกลับไปที่อ่าตัว shelter ก่อนนะครับ มันมี quest ขึ้นเนาะ โอเค เราต้องหาไม้อีกนิดหน่อยนะครับ เราถึงจะอัพ crowbar เป็นบวกสองได้นะครับ อ่า อีกประมาณ สิบเอ็ด เพน <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่นิดอะทีนี้ท่านผู้ชมครับ เวลาที่เราอัพเลเวลสองแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของตัวทักษะเพิ่มเติมนะครับ แต่เรามาดูกันดีกว่านะครับ ส่วนการฟาร์มเลเวลนะครับ ก็เป็นการฟาร์มของปกตินะครับ หรือว่าสู้กับเหล่าซอมบี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเก็บของกันฟึบแล้วมาที่แคมป์ไฟนะครับ ทีนี้จะมีในส่วนของตัวทักษะเพิ่มเติมนะครับ ใน level up แล้วนะครับ ก็จะมีตัวเมนูเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตอนแรกก็จะมีเมนูอัปเกรดนะครับ Inventory แล้วก็เมนูออกนะครับ ทีนี้มีเมนูในส่วนของการ craft ท่านผู้ชมครับ ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบูปินในการเรียนรู้เนาะก็แบ่งเป็นอ่าสี่สายด้วยกันนะครับ ในส่วนของ crowbar นะครับ เราสามารถอัพอะไรเพิ่มเติมได้ก็จริงๆก็จะเป็น tool เนาะเนี่ยครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการอ่า craft ในส่วนของตัวมีดนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีตัวทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเหล็ก เศษผ้านะครับ พลาสติกนะครับตัวเศษผ้าหาได้จากซอมบี้นะครับ พลาสติกก็หาได้จากซอมบี้เหมือนกันนะครับ มีซอมบี้ที่ตีระดับอยู่เนาะสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะแยกเป็นเนาะ combat คือแยกเป็นค่อนข้างหลากหลายสาย มีตกปลาด้วยนะครับ มี farming เออ ถือว่าหลากหลายอยู่นะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแคมป์ไฟนะครับ มีการทำอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว support นะครับ ที่เป็นพวกยาพวกอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ย เออ ถือว่า เฮ้ย แจ่มขึ้นเลยท่านผู้ชมครับ ตัวเกมเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มีระบบเปิด ผมว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เนี่ยแต่ว่าอ่าอย่างที่บอกไปเนาะสมมติว่าเรากลับไปที่แคมป์ไฟแม่งซอมบี้เกิดนะเอออย่าลืมนะครับเออผมลืมบอกอันนี้ไปนิดนึงนะครับเราสามารถกดที่ อ่าปุ่มโจมตีค้างไว้นะครับเพื่อเป็นการชาร์จนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ แล้วก็ถอยถอยตีนะครับ นี่ครับเออมันส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยโดนนะ ตีเสร็จแล้วก็ถอยตีเสร็จแล้วก็ถอยนะครับเนี่ยเราเข้าเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ชาร์จ ชั่วถอยถอย เว้ยแต่มันมาสองตัวว่ะ วิ่งวนตีก็ได้ท่านผู้ชมครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ซอมบี้ตีนะครับแล้วก็หยุดเนี่ยเราก็ ใช้ทักษะการ ตี แล้วก็ถอย เหมือนเรียนอ่ากระบี่กระบองนะ <laughs> แต่ผมไม่เคยเรียนนะกระบี่กระบองนะครับ โอเคตอนนั้นที่โรงเรียนเขาไม่ได้สอนนะก็เลยแบบเออโชคดีนะโรงเรียนที่ผมเรียนนะไม่ได้สอนนะครับกระบี่กระบองนะแต่ว่าโรงเรียนอื่นเขาเรียนกัน <laughs> เป็นความโชคดีในความโชคร้ายหรือเปล่า โอเค ได้ของแล้วนะครับ จริงๆถ้าเล่นแบบคนขยันนะผมจะบอกว่ารีหาพวกเศษผ้านะไปนั่งกองไฟวิ่งมาตีซอมบี้หาเศษผ้านั่งกองไฟวิ่งหาซอมบี้ตีหาเศษผ้าอะไรแบบนี้ก็ ก็ได้นะเพื่อที่จะทำการอัปเกรดกระเป๋าอัปเกรดของนะครับของเราจะได้แบบ full แบบเร็วๆนะหรือใครอยากผจญภัยนะครับตัว map มันก็ค่อยๆเปิดเรื่อยๆท่านผู้ชมครับแล้วก็ออกสำรวจเนาะจำทงจำทางนะครับนี่แคมป์ไฟ นะครับถ้าเรามีแคมป์ไฟตรงนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่พักใหม่ของเรานะบริเวณด้านขวามือตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับตอนนี้เราไม่ต้องเดินกลับไปตรงนู้นแล้วเนาะสามารถเก็บทรัพยากรตรงนี้ได้เช่นกันนะครับถ้าเราหาตัวแคมป์ไฟเจอนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ ถือว่าแจ่มขึ้นเลยนะครับมีบ้านอยู่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะเป็นบ้านที่เราใช้ในการ เขาเรียกอะไร อยู่อาศัยหรือเปล่าเดาเรื่อยๆนะ <laughs> เห็นตรงแคมป์ไฟมันมีบ้านอยู่ตลอดเลยเออ ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ